ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยลพบุรีเขต 5 ลงพื้นที่เปิดเวทีปราศรัยใหญ่อำเภอลำสนธิมีตัวแทนพรรคเพื่อไทยช่วยหาเสียงอ้อนแฟนคลับขอคะแนนเสียงชูนโยบายแก้ปัญหาปากท้องประชาชนออกเอกสารสิทธิที่ดินทำกินและแก้ปัญหายาเสพติด มีชาวบ้านร่วมฟังกว่า 6,000 คนร่วมรับฟังการปราศรัยเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 26 เมษายน 2566 ที่บริเวณสนามกีฬาโรงเรียนลำสนธิอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรี นายวรวงศ์วรปัญญาผู้สมัครสสลพบุรีเขต 5 หมายเลข 1 พรรคเพื่อไทย ได้จัดให้มีเวทีปราศรัยใหญ่ในพื้นที่โดย เน้นชูนโยบายแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนออกเอกสารสิทธิที่ดินทำกินให้กับประชาชนและแก้ปัญหายาเสพติด มีชาวบ้านเข้าร่วมรับฟัง 6,000 คนโดยมีนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นายพหลวรปัญญาอดีตสสลพบุรีเขต 4 นายพยัคฆ์ปั้นเกตอดีตสสจังหวัดสิงห์บุรีและนายฤทธิ์ลือชาดารานักแสดงลงพื้นที่ช่วยหาเสียงโดยนายวรวงศ์กล่าวว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พบว่าชาวบ้านประสบปัญหาได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเกี่ยวกับปัญหาเรื่องปากท้องและอื่นๆตนเองในฐานะลูกหลานชาวลพบุรีจึงขออาสาเข้าไปเป็นกระบอกเสียงของพี่น้องชาวลพบุรี โดยเฉพาะอาชีพเกษตรกรที่ราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำแต่ราคาปุ๋ยยาปรับศัตรูพืชที่มีราคาสูงขึ้นจึงทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายปัญหาด้านสุขภาพบัตร30 บาทต้องมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยชาวบ้านสามารถเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลนอกพื้นที่ได้ทุกแห่งซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนปัญหาเกี่ยวกับที่ดินทำกินของชาวบ้านในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมต้องเร่งแก้ไขกฎหมายให้มีการออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดเพื่อชาวบ้านสามารถนำไปต่อยอด ให้กับอาชีพเกษตรกรปัญหาเรื่องค่าไฟที่แพงขึ้น สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในขณะนี้ ต้องได้รับการแก้ไข ให้ถูกลงทันที ปัญหาเรื่องยาเสพติดพรรคไทยรักไทยของเราในอดีตเคยแก้ปัญหาจนทำให้ผู้ค้าและผู้เสพแทบหมดไปแต่ในปัจจุบันนี้ยาเสพติดกลับมาระบาดอย่างหนักสร้างความเดือดร้อนกับชาวบ้านจึงต้องได้รับการแก้ไขให้หมดไปภายใน1 ปีและในส่วนของปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและความเดือดร้อนความยากจนของชาวบ้านพรรคเพื่อไทยมีนโยบายแก้ปัญหาด้วยการแจกเงินดิจิทัลผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 16 ปีขึ้นไปรายละ 10,000 บาทเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ปัญหาความยากจนของชาวบ้านนายวรวงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่า นโยบายอื่นๆของพรรคเพื่อไทยที่ได้กำหนดไว้นั้น สามารถทำได้จริงนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน